ทุกคน Moii เขาออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาค่ะ ตัวนี้เลย Foam Hair Treatment จ้า ตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะทำให้ผมเราสวยได้ภายใน 10 วิเท่านั้นค่ะ เจ๋งมากๆเลย เปิดตัวมาได้ตรงเวลาพอดีเลยค่ะ พอดีช่วงนี้ผมพังมากทุกคนดูสภาพสิคะ ทั้งแห้งทั้งฟูนะคะพันกันสุดๆเลย ใช้หลังสระผมเสร็จนะคะ วิธีใช้ก็คือเขย่าแบบนี้จ้า แล้วก็กดลงบนฝ่ามือได้เลย โฟมมีความเป็นวิปโฟมนุ่มๆมากค่ะทุกคนแล้วก็หอมด้วยนะชโลมบนปลายผมที่พันกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆ นวดแบบนี้เลยค่ะ พอผมโดนตัวโฟมเนี่ยรู้สึกว่าผมนิ่มขึ้นเลยทุกคน แล้วตัววิปโฟมนะคะเขาซึมเข้าเส้นผมไวมาก ครบ 10 วิแล้วนะคะทุกคนลองเอามือสากดูไม่ติดมือเลยค่ะ ผมดูนุ่มลื่นแล้วก็เงางามมากๆเลย เดี๋ยวเราล้างออกแล้วมาดูตอนผมแห้งกันนะคะ หลังไดร์เสร็จผมสวยมากค่ะ ดูนี่เงาแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ ดู before after เห็นได้อย่างชัดเลย ตบท้ายบำรุงด้วยเซรั่ม Moii Intensive Essence Oil ตัวนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวโปรดของเฟิร์สนะคะ ที่เฟิร์สจะใช้ทุกวันเลยนะคะ หลังไดร์ผมเสร็จ Finish look วันนี้เรียบร้อยค่ะทุกคน ปลายผมดูมีน้ำหนักนะคะ แล้วผมนุ่มขึ้นมาก จากผมเสียๆเนี่ยกลายเป็นผมสวยภายใน 10 วินาทีเลย ใครที่สนใจนะคะเฟิร์สจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ อย่าลืมไปช็อปกันนะคะทุกคน